เขามาเบิงโคกหนองนาโมเดล
บ้านอ่าบ้าน
อยู่ในสถานที่เรือนจำชั่วคราวห้วยเตย
อ๋อบ้านปูนปลอมต้องบ้านดินนี่
อ๋อหลังเนี่ยครับ
ค่าช่างไม่มี
ใช่ ซื้อวัสดุอุปกรณ์
ค่าค่าช่างลูกน้องทำเองหมด
อืม เข้าเดียวกับไงเลยเนาะอืมเออ
อ่า
โคกหนองนาโมเดลอ๋อ
น้ำของ
อันนี้ห้องน้ำ
นอนได้สบาย
อันนี้ประมาณห้าหมื่นบาท โอ้ก็งามนะงาม อันนี้ปูน ปูนล็อก ใส่ปูนล็อก ปูนล็อกป่ะครับ
อ่าไอ้ปูน
มีห้องน้ำ
มีห้องน้ำหนึ่งห้องเข้าไปดูได้
อันนี้ไม่
ใช้ได้ไหมบ่
ใช้ได้
อันนี้เป็นโอ้นี่เป็นบรรยากาศอยู่ที่โคกหนองนาโมเดล
แง่มึงเหรอ
เรามักน้ำ
มึงไปโตนให้ยังล่ะถุงเงิน
โอ้ยอาบน้ำเลยเห็นน้ำไม่ได้ตัวเนี่ยลงเลยตัวเนี่ย
บางแก
แก้ว เออ
เบิ่งบรรยากาศโอ
มาสายใดก็สายใด้
ย
มาแรงมากมันก็ดีออกไปชมวิวโน่นมองนั่งพักผ่อนกินกาแฟ
นะ อ่า กบเขียดคือแอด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 เนี่ย
เออ
อันนี้นาดำนี่หรือนาหยอดครับ
หยอดหยอด
อ๋อหยอดเป็นจุดเป็นจุด
หยอด
ถ้าหยอดนี่ก็สวยมันก็นาดำนี่เนาะ
นี่เป็นโคกหนองนาโมเดลภายใน สถานที่เรือนจำเปิดชั่วข้าวห้วยเตย หรือว่าอยู่ที่ภายในใกล้อยู่วัดพัชรกิติยาภาราม
ฝึกอาชีพนั่นไผ่หวานสุด
นี่ไฟ
เออ
ไผ่หวาน
อันนี้ไผ่หวาน โอ้ยใส่มีน้ำมานี่สนุกเลยสิพาไปเบิ่งไผ่หวานเด้อใหญ่มาอยู่พี่หมดแล้วล่ะไผ่หวานก็ได้อยู่พุ่นเหลือแต่ตำนานเออ อันนี้ไผ่หวาน โอ้ยมาเบิ่งเพียงอ่อนซ้อนหลายบัดนี้จำได้แต่ความเก่าความหลังไผ่หวานบัดนี้โอ้ยพี่ละนอมันบัดนี้บ่อึดบ่อยาก เพราะว่าไผ่นี่
อันนี้ อันนี้ อันนี้หวานบ่ต้องต้มเด้นี่ ครับ
เออ
แม่นแถมบ่ทอดกำลังพูดินขึ้นมาสับเอาแล้วก็ปอกยำในรถนี่
ครับ
เออบ่เอาอย่าไปหายำเขาเด้ โอ้ยเนาะ
โอ้ยมันสิอยู่พอเอ้ย
ปวดหัวนำแล้วเนาะ
อืม
โอ้ยตั้งบักน้ำ
มันมาเล่นน้ำตกหมด
ตั้งบักน้ำตั้งบักอื้อเลย
ว่าน่ะ
โอ้เป็นบรรยากาศ งามไปอีกแบบหนึ่งได้เป็นความเอ่อ นี่ระบบน้ำ
ถุงเงิน โอ้ย ไปยำของ เอาให้กำลังปลูกผักหวานอยู่ผักหวานกำลังปลูก
อ๋อปลูกผักหวานครับ
ผักหวานอ้อมผักหวานกับกล้วย
ปลูกก็ยังไม่ให้อยู่เกิดแต่อยู่บ้านปลูกจนได้ก็บอกเกิดจะเกิด
โอ้เนี่ย
ถุงเงินถุงเงินไปหายำของเขาถือขวานเขาซะเนาะ
อืมผักกระจอง อันนี้เป็นไก่ไก่ไข่อันนี้เออเอ้ยบ่มีอาหารกินแล้วเพิ่นน่ะ
ปลูกยังไงล่ะปลูกธรรมดาเนี่ยบอกได้ยังไง
แต่ว่า อันนี้มันขึ้นดีอยู่เพราะมันดินหลม
อาศัยว่าดินหลวม
เพราะเขาเพิ่งถม
ครับ
ท่านคู่มาใหม่แล้วก็เสี้ยนมากที่ปลูกบ่ขึ้น เพราะเฮาบ่ตัดหากมันคันมีใบซ้ำนี่นี่หากมันไปขดอยู่ข้างล่าง
ครับ
คันเฮาบ่ตัดหากมันออก มันก็สิขดอยู่หั่นนั่งอยู่หั่น
โอ
อันนี้คือต้องตัดหาก
้ โอ้
อ่าปลูกใหม่ส่วนมากคนไปปลูกเขาบ่ตัดเขาแกะได้ถุง
ที่เขาไป ที่เขาไป ครับ โอ
ตาย้ เบิดบ่ตายก็บ่ใหญ่
โอ้
นี่เป็นสวนไผ่หวาน
เป็นเมนเมน
โอ้ยต้นอะไร
ไผ่ไผ่หวาน
แต่มาลองโดนนี่แหละ
โอ้เรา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 ต้องไปตัดไปตัดรากมันเนาะ
เออ นี่ต้องต้องต้องให้ขึ้นแบบนี้ใช่ ถึงจะได้กิน
ครับ
เลือกแล้วลำมันถึงจะใหญ่ ต้องให้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าไปหาจะเพียง
แปลว่ามันมีคนดูแลใช่อย่างเงี้ยมีคนดูแล
มาดูประจำ
นี่ภายใน
เข้ามาขายสวนนึกว่าจะไม่รู้ นี่เนี่ยมันถึงจะถึงจะได้ลำใหญ่ต้องต้องปลูกแบบนี้
แล้วก็ไอ้
คือไม่ไม่ให้มันชิดกัน
อืม
ใส่ตัวนี้ยิงไปเลยทุกทุกทุกร่องเลยเหรอไม่ยิงน้ำยิงไอ้นั่น
เอาน้ำน้ำต้องต้องมี
อ่า
น้ำบ่อึดบ่อยาก มีครบทุกอย่างเลยถ้าเป็นเรื่องการเกษตรนี่
เออเนี่ยอย่างเงี้ย ต้นมันถึงจะใหญ่
อืม
เออเนี่ยเอ่อสวนนี่ดีกว่าของเจ้าตำรับของเจ้าตำรับไม่ได้เรื่องเลย
แน่ผมจะตำรับก็นานแล้ว
ไม่ได้เรื่องเลยของเจ้าตำรับ
ขาดขาดแรงงาน อยู่นี่ไม่
ฮะ
ใช่ใช่อันอยู่นี้อยู่
ขาดแรงงาน
มีแต่วิชา
นี้ไม่ขาดแรงงาน
มีแต่วิชา
อืม
เออ
เพราะอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ขาดแรงงานของอาจารย์นี่แรงงานไม่ขาดมีแต่เต็ม
ครับ
อ่าไม่ใช่เหลือเหลือว่าว่า
โอ้ยเดี๋ยวเวลาออกมานี่กินกันไม่ไหวไม่ไหวเลยไม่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 ต้องไปหาอาหารเลย
โดยเฉพาะเรื่องน้ำอัน ย่างเขาไปเบิ่งผักน้ำนะครับ อันนี้ผักผักหยังวะครับผักกูดบ่เป็นผักน้ำหรือผักผักกูดเนาะ
นี่ถึงถึงหน้าหน้าฝนมันออกแล้ว
พุ่น เบิ่งเฮ็ดพุ่น
เออมันโล่งเห็ด
ฐานเรียนรู้เฮ็ดมันแม่นหน้าสู้มันอยู่ในหั่น
อืม
มีแต่คนขอเลยคอยดูอะเวเวลามันออกนะหน้าฝนมีแต่คนขอกิน
อืม อืม อันนี้เห็ดนางร่มบ่ครับ
นางฟ้า
อ๋อนางฟ้า
ไอ้น้ำฟ้า อ๋อ
ไปจำมาได้ไสเห็นนั่งร่ม
อ๋อเอา
เอานางฟ้ามันจะนางลมอ่ะ
นี่เห็นไหม นางร่มนางนางฟ้าเห็นไหม
มันกำลังออกเด้อพุ่นน่ะกูอยู่พี่งี้อ้ยู่พุ่นน่ะ
โอ
นางฟ้า
เออ
นางฟ้าภูฐาน
นางฟ้าผู้ทาน
เห็นนั่งร่ม
ลองดู
นางลงแค่นี้ดอกสีขาว
เออนางร่มนางร่ม
ถ้าเป็นนางลงฮังการีมันจะเป็นพวกพวก
อะมาเบิ่งผักผักกูดนะครับบัดนี้ โอ้ยเนาะ
นี่เรา
ตาลูกน้องอันนี้เรื่องกิเลสวะนี่
ฮะ
กิเลสไงไป
โอ้ไปเบิ่งกิริต
เออกำลัง
มีฮอดกิริตบ่นี่
เลี้ยงฐานเลี้ยงกิเลส
โอ้
เขาขายนั่นคนแห้งเรียมันไม่เพาะ
โอ้อันนี้กิริตน้อยถ้าได้ใหญ่
สิอนุบาลไปหาใหญ่ไป
อ๋อครับ
มันจะเป็น
อ่า
ไม่ไม่ไม่ใช่เหลือไม่ใช่ไม่ใช่เหลือสามสี่กิ่งข้ามติดกันเหลือเหลือไม่กี่กอกี่กิ่งก็ช่างมันแต่มันไม่ติดกัน
อ้าวแล้วสินอนแต่น้ำนี่ก็ได้
อ่าเห็นน้ำบ่
อันนี้ต้นเยอะเราก็ได้
เห็นน้ำไม่ได้เลย
อันนี้ผักกูด ต้องปลูกในพื้นที่ชุ่มน้ำผักกูดนี่ เออ เก็บยอดขายนี่ อันนี้อยู่ประมาณไร
แยกออกแต่ว่ามันจะขึ้นกี่กอช่างมัน
โอ้สุดยอดมากผักกูดต้องเปิดน้ำ
ราคาพอสมควร
โอ้ราคา
ปลูกใส่ขี้หินแห่ได้นี่
ครับผักกูดโอ้
ถ้าถ้าถ้าผมทำ
ปกติมันอยู่ในมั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 นอยู่ในที่น้ำซับไง
ครับ
ครับ
อืมก็เลยมัน
แล้วแล้วเราอยู่นี่แห่มัน
ว้ายขี้หินแห่คักๆแล้วนี่
หรือหรือหรือเขารดน้ำบ่อยเหรอ
น้ำขังอยู่อย่างนี้ตลอดมัน
เออนั่นเดี๋ยว
ปล่อยให้น้ำ
เป็นน้ำซับน้ำซึมจนมันเกิด
โอ้ทำน้ำขังอ๋อ
จนเกิดเขียวๆสร้างธรรมชาติหลอกมัน
ครับ อืม แต่มันก็ปงยอดเร็ว
ถ้าติดกันแล้วลำมันจะไม่ใหญ่ อันนี้ผักกูดเหรอ
ครับประกูด
เขาเขากินตรงส่วนไหนของมันเขาเขาเขากินได้คือได้กินตรงไหน
เพราะใบไหนไม่กูดไม่กิน
กินในใบมัน
นี่เป็นหญ้ามาเลเซีย
เพราะมันมันจะแตกยอดขึ้นมาแล้วมันจะกูดๆนั่นแหละ
อ่า
ยอด ยอดอ่อน
แต่อย่างที่อาจารย์ว่าถ้ามันยังไม่กูดยังไม่กินกินไม่ได้ แต่มันออกยอดมาใหม่มันจะเป็นกูดๆเด้คดๆนั่นแหละ
อ๋อ ผมรู้แล้วที่ที่เราที่เราสั่งผัดเอ่อไฟแดงผักกูดไฟแดงอะไรนั่นน่ะ
เออ
เออ มันมันมันนิ่ม
มันสมชื่อมันนั่นแหละ
อ๋อ
นิ่มนิ่ม
ถ้ามันไม่กูดไม่งอหงิกนั้นกินไม่ได้
อ๋อ
อ่ามันมันมันนิ่มเนี่ย
อ๋อไอเราเคยแต่กินเราเราไม่รู้ว่าว่ามันเป็นต้นตัวตัวนี้เอาเอาเอา
เนี่ยเนี่ยมันกำลังงอหงิกขึ้นมาน่ะนะอันนั้นเริ่มจะกินได้น่ะ
เอายอดอ่อนมัน อ๋อเอายอดอ่อนมัน
อ่ามันไอ้กูดกูดไอ้ที่มันงองอหงิกหงิกนั่นแหละ
อ๋อ เอาตระกูลเฟิร์นไม่ไม่ชอบแสงเยอะ ชอบแสงลำไรต้องใช้อันนี้ต้องใช้ถึงถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งเนี่ยเราใช้แสลนเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ได้เก็บบ่อยไหมครับเนี่ย
อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งอ๋อ
มันมีสี่สิบหกสิบแปดสิบเก้าสิบไม่มี
ฮะไม่มีเหรอ
ไม่มี
มีแปดสิบ
มีสี่สิบหกสิบแปดสิบ
แปดสิบก็พอแล้วแปดสิบกับเก้าสิบก็ใกล้กันแล้ว
เก้าสิบไม่มี
เออ
ๆเอายางยางทางนี้ยางทางนี้อาจารย์บอกว่าให้ยางไปลง
แปดสิบ
อ๋อ
อ๋อยางไปยาง
ผักบุ้งที่นี่ฉีดยาไหมเอาแล้วเอาไว้กินเอาไว้กินเองหรือขาย อ๋ออ๋อส่งเรือนจำใหญ่ ขายเรือนจำใหญ่หรือว่าหรือว่าส่งให้ระบาดขายนะเอาขายกันเข้าวัด
เข้าวัดที่ไหนเรา
ฮะ
เข้าเรียนจำนี่แหละ
แล้วอ๋อเรือนจำได้ส่งเรือนจำใหญ่
ครับ
อ๋อ
พี่เลี้ยงเอ้ยน้องเลี้ยงพี่ พี่เลี้ยงน้อง
น้องเลี้ยงพี่
โครงการน้องเลี้ยงพี่ พี่เลี้ยงน้องน้อง
อันนั้นกฐินณรงค์ยักษ์อืมเขาท่าดีนั่นก็ได้ อืม เนี่ย เป็นเสาขึ้นมา เออ เขาท่าดี เสาสี่ต้นก็พอ สร้างไปเรื่อยๆว่ามีที่สิ้นสุดเพราะว่าพื้นที่หลาย กิจกรรมตอนเย็นนี่ประมาณ 16นาฬิกา30นาทีตอนค่ำๆแรงๆครับ นี่ฟมสุกหดน้ำกันนี่เห็นปะต้นก้ามปูต้นช้ำชาตาลังเทือโอ้มีความสุขเนาะศูนย์เรียนรู้ ศาสตร์พระราชา และการท่องเที่ยวห้วยเตย เรือนจำชั่วคราว ห้วยเตยสังกัด เรือนจำหนองบัวลำภู พระอาจารย์เป็นโชเฟอร์เองเลย ท่านเจ้าคุณ พระราชวชิระธาดา เจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำภูครับ